ไวรัสตับอักเสบ B เป็นเชื้อที่ติดต่อได้ง่าย ถ้าเทียบกันเนี่ยโอกาสติดเชื้อจะติดได้ง่ายกว่า เอช ไอ วี ด้วย จริงๆไวรัสตับอักเสบมีหลายตัว หลักๆที่เรารู้จักกันก็อาจจะเป็น A B C ตัว A เนี่ยเป็นการติดเชื้อเฉียบพลันอย่างเดียว B ติดเชื้อเฉียบพลันก็ได้ เรื้อรังก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อเรื้อรัง รักษาไม่หายขาด ก็มีเรื่องตัวเหลืองตาเหลืองได้ ในช่วงของการติดเชื้อระยะแรกเนี่ยก็จะพบว่ามีตัวไวรัส แต่ว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยจะค่อยๆทำลายไวรัสออกไป แต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่ร่างกายไม่สามารถกำจัดไวรัสออกจากร่างกายไปได้หมดนะครับทำให้เป็นกลุ่มที่มีการติดเชื้อเรื้อรัง ซึ่งการติดเชื้อแบบเรื้อรังนี้เนี่ยตัวไวรัสเนี่ยก็ทำลายตัวเซลล์ตับไปเรื่อยๆทำให้เกิดภาวะตับแข็ง แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งตับนำไปสู่การเสียชีวิตได้ครับ วันนี้มาฟังผลเลือดที่ฝากครรภ์ไว้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของตัวไวรัสตับอักเสบที่ทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็นพาหะ การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B มีวิธีการติดต่อ สาม วิธีด้วยกัน อันแรกการติดต่อผ่านเลือดและสารคัดหลั่งต่างๆ สอง ก็คือเรื่องของเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกัน สาม ก็คือการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างการตั้งครรภ์หรือที่เจอบ่อยกว่านั้นคือในกระบวนการคลอด คือการที่ทารกสัมผัสกับสารคัดหลั่งของมารดา
คือมีผลกระทบต่อทารกหรือเปล่าอะคะ
การติดเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยจริงๆคนไทยเป็นกันค่อนข้างเยอะ ในแง่ของการตั้งครรภ์เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวน้องโดยตรง มันไม่ได้ทำให้น้องพิการหรือว่าเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนต่างๆในการคลอด อันที่จะมีผลต่อเขาเลยก็คือหลังคลอดเนี่ยเขาจะมีโอกาสรับเชื้อ ตัวนี้เนี่ยจากคุณแม่ได้ ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบในเด็กแรกเกิด การติดเชื้อจากแม่สู่ลูกเนี่ยทารกแรกเกิดมักจะไม่ค่อยแสดงอาการ มักจะเป็นการติดเชื้อเป็นแบบเรื้อรังมากกว่าสำหรับในแง่ของการดูแลรักษานะครับ ก็รักษาสุขภาพดูแลร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงตามปกติ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยหมอก็แนะนำให้พาสามีมาตรวจด้วยนะครับ เพราะว่าตัวไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยสามารถติดต่อกันได้ผ่านทางเลือดทางเพศสัมพันธ์หมอจะได้ให้คำแนะนำได้ถูกต้อง การรักษาในกลุ่มที่มีการติดเชื้อเรื้อรัง จะมีการตรวจค่าการทำงานของตับเป็นระยะระยะ มีการให้กลุ่มยาต้านไวรัสเพื่อลดการทำลายของตับที่เกิดขึ้น ไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อเรื้อรัง รักษาไม่หายขาด เพียงแต่ว่าสามารถจะควบคุมโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาได้ ถ้ามีโอกาสหรือมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อ ก็ควรจะมีการตรวจเช็คเลือด ดูว่าตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหรือยัง แล้วก็ภูมิคุ้มกันเพียงพอในการป้องกันโรคไหม ถึงแม้ว่าจะเคยฉีดไปแล้ว แต่ว่าร่างกายไม่มีการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา จะต้องมีการฉีดซ้ำ แล้วก็มีการติดตามดูระดับภูมิคุ้มกัน โดยส่วนใหญ่หลังจากฉีดวัคซีนไปปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา แล้วก็ช่วยป้องกันการติดเชื้อในอนาคตได้ ถ้ามีปัญหาทางสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอนะครับ